ครับสวัสดีนะครับผม นะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับทีมงาน โซล่าเซลล์มหาสารคามนะครับเรามาเจาะบ่อบาดาลนะครับ แล้วก็พร้อมติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับชุดนี้นะครับอยู่ที่ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็บ่อนี้เจาะลึกไม่ได้นะครับ เป็นพื้นที่เสี่ยงน้ำเค็มนะครับเราเจาะไปที่50 เมตรนะครับบ่อนี้นะครับ แต่ปริมาณน้ำนะครับโอ้สุดยอดมากนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณสัก3 นิ้วน่าจะได้อยู่นะครับ แต่บ่อนี้เราติดไปเป็นชุดแค่4แผงนะชุด4แผงแล้วก็ปั๊มแรงครึ่งนะครับ เราจะสูบท่อ2 นิ้วนะครับบ่อนี้นะครับ ข้างหลังนะครับข้างหลังเราก็ทำโครงเหล็กเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังเตรียม เชื่อมโครงเหล็กเอาไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นลูกค้านะครับลูกค้าของเรานะครับ เราเตรียมมาทั้งท่อนิ้วครึ่งแล้วก็2 นิ้วนะครับแต่วันนี้เราจะใส่เป็นท่อ2 นิ้วให้ลูกค้าเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอาจจะค่ำหน่อยนะครับก็น้ำก็อาจจะไหลอยู่นะครับแผงนะแผงตอนนี้เราเป็นแผง555 วัตต์นะครับ อันนี้เราเป่าน้ำอยู่นะครับเป่าน้ำอยู่ เปิดลมเบาๆนะครับเปิดลมเบาๆ เปิดลมแค่เบาๆนะครับ เป่าใช้แล้วนะครับเดี๋ยวเรา ก็จะติด โซลาร์เซลล์ไปด้วยเลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับอยากจะให้ทีมงานของเรานะครับไปเจาะบ่อบาดาลให้นะครับอยากจะให้ไปติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้นะครับก็โทรหาทีมงานของเราได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นเอาไว้เลยนะครับ ลูกค้านะครับก็ดูติดตามผลงานของเรามาทาง Facebook นะครับช่อง Facebook ของเราก็คือโซลาร์เซลล์มหาสารคามเหมือนกันนะครับหรือว่าช่อง YouTube ก็โซลาร์เซลล์มหาสารคามเหมือนกันนะครับ ท่านที่สนใจยังไงก็โทรหาทีมงานของเราได้นะครับวันนี้นะก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวรอติดตั้ง โซลาร์เซลล์ก่อนนะครับถ้าไม่ค่ำนะครับเราก็จะถ่ายให้ดู ครับเดี๋ยวเป่าล้างให้ใสก่อนนะครับ เป่าล้างให้ใสก่อนครับ บ่อนี้เป็น บ่อขนาด 5 นิ้วเองนะครับ ไม่ใช่บ่อ 6 นิ้วนะครับ ความลึกก็อยู่ที่ 50 เมตรนะครับ ถ้าสนใจยังไงนะครับ ก็โทรหา ทีมงานของเราได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้บนมุมจอนะครับ ก็เดี๋ยวจะติดโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็อาจจะ ทำคลิปต่อกันเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเสร็จค่ำก็คงอาจจะไม่ได้ทำ ครับเดี๋ยวไปชมต่อใน การติดโซลาร์เซลล์แล้วกันนะครับ จะมาดูตอนน้ำไหลโอเคนะครับผม ครับก็ติดตั้งเสร็จนะครับ ติดตั้งเสร็จพอดีนะครับ ช่วงประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงหน้าหนาว นะครับปริมาณน้ำก็ท่อ 2 นิ้วนะครับ อันนี้เป็นท่อ 2 นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นปั๊มแรงครึ่งนะครับ ตัวนี้ใช้ปริมาณน้ำที่ 16 คิวนะ 16,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ตอนเย็นๆนะครับแผงนะครับ แผงของเราเป็นแผงขนาด 555 วัตต์นะครับ เป็นรับแสง 2 ด้านนะครับ เป็น mono half cell นะครับ รับแสง 2 ด้านขนาด 550 วัตต์นะครับ แล้วก็ปั๊มแรงครึ่งนะครับ หรือว่า 1,100 วัตต์นะครับ แล้วก็ท่อสูบ ที่ 2 นิ้วนะครับ เจาะบ่อขนาด 5 นิ้วนะครับ แล้วก็ ลงไป 50 เมตรนะครับ บ่อนี้เป็นพื้นที่เสี่ยงน้ำเค็มนะครับ ก็เจาะได้ประมาณนี้นะครับ แถวๆนี้เขาเจาะกันนะครับ บ่ออื่นก็ประมาณ 40 นะครับ ไม่เกิน 40 นะครับ เราลองดูที่ 50 เมตรนะครับ ก็ยังไม่เค็มนะครับ ยังไม่เค็ม นี้ก็เป็นลูกค้านะครับ ลูกค้ามาดูมาชมนะครับ มาชมผลงานมาดูผลงานนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็โทรหาทีมงานของเราได้นะครับ ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้ ข้างมุมจอด้านบนนะครับ อันนี้เราก็จะเก็บของนะครับ แล้วก็เตรียมกลับบ้านนะครับ มาดูปริมาณน้ำไหลตรงร่องน้ำนะครับ ชุดแผงนะครับก็เราก็จะใส่เป็นเสา4 นิ้วนะครับ2ต้นนะครับแล้วก็ยกสูงนะครับแข็งแรงนะครับให้ลูกค้าเทพื้นเองนะครับเราไม่ได้เทพื้นให้นะครับลูกค้าก็ กะว่าจะเทเต็มตรงนี้เลยนะครับเต็มแผ่นตรงนี้เลยนะครับเพื่อให้เป็นที่พักอาศัยตรงนี้ด้วยนะครับบางทีมาทำนานะครับก็จะมาพักผ่อนตรงนี้นะครับ
แล้วก็เม็ดนี่นะ30 เมตร ไฟดังยาวๆ 3,000
ตอนนี้ก็อยู่ที่ 3,000 รอบนะครับช่วงเย็นๆ เป็นปั๊มรีเบนโต้ นี่นะครับแผงครับ
แล้วยานนั่นเข้มแล้วว่านี่เราบ่เข้มอย่างนี้ เข้มแล้วมัน ยาก
แก้ไขบ่ได้เด้ครับเข้มแล้ว
จอใส่เข้มนั่นเข้มมันตัวนี้จอยง่ายเป็น จอความ
นี่นะครับเป็นแผงรับแสงสองด้านครับรับแสงสองด้าน แต่ที่จริงก็เราก็ใช้แค่ด้านเดียวนะครับเป็นรับแสงสองด้านมานะครับเราก็เอาด้านหน้าของเขารับแผงอยู่ดีนะครับ การเดินสายนะครับการเดินสายของเราก็จะร้อยท่อให้นะครับเก็บสายให้ร้อยท่อนะครับ นี่ครับ ร้อยท่อไปให้นะครับเป็นท่อสีขาวนะ
เห็นได้
ครับสนใจก็โทรหาทีมงานของเราได้นะครับ เรารับเจาะบ่อบาดาลรับติดตั้งโซล่าเซลล์นะ แล้วก็ จำหน่ายอุปกรณ์โซล่าเซลล์ชุดสูบน้ำชุดนอนนานะ อยากจะเจาะพร้อมติดตั้งก็ได้นะครับหรืออยากจะ เจาะอย่างเดียวก็ได้ติดตั้งอย่างเดียวก็ได้ครับได้หมดนะครับ น้ำใสนะครับน้ำใสดี ครับก็คงจะจบคลิปแค่นี้นะครับเพราะว่างานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ